สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน มื้อนี้กินข้าวกินหยังก็บ่อิ่มเด้อพี่น้อง ก็เลยสั่งพิซซ่ามา เพราะบ้านเพิ่นบ่มักดอก บ้านเพิ่นบ่มักดอก แต่ว่าข้อยอยากเพิ่นก็ตามใจ โค้กใหญ่ๆ ไก่ทอด โค้กใหญ่ๆ ไก่ทอดบิ๊กๆ อย่าว่าจั่งซั้นซี้เถาะพี่น้อง ข้อยนี่กินดีอยู่ดีขนาดเด้อ หั้งเฮ็ดคือคนสมถะซื่อซื่อนี่ล่ะ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ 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 ไก่ทอด ต้องต้องมีอันนี้เป็นของตัวเองนะคะ เราต้องมีมายองเนสเป็นของตัวเองนะคะ เพราะว่าเป็นคนชอบกินมายองเนสมาก มาจ้ะทุกคน มาจ้ะทุกคนมากินพิซซ่ากัน พิซซ่า พิซซ่า ฟูอืมผัวข้อยเป็นคนตามใจข้อย เพิ่นอาจจะเบิ่งดุดันดุร้ายแหน่ แต่เพิ่นก็คนรักเมีย อืม อืม อร่อย มากินด้วยกันค่ะ